ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ร้านไม่ได้วิ่งงานลงมาจากแม่สอดเมื่อวาน ล้างรถเพิ่งเสร็จโอ้ยสวัสดียามเย็นครับ ฝนตกอากาศเย็นชุ่มฉ่ำเลย ก็ล้างรถสักหน่อยฉีดล้อ ให้เงาสักหน่อย สั่น เดี๋ยวพาไปดูครับนี่ผมฉีดล้อ ทีมงานกระทิง วันนี้ เดี๋ยวพาไปดู เสียนิว เสียนิวกำลังขัดล้ออยู่เดี๋ยวพาไปดูครับทุกคน นี่อันนี้คันผมขับ ลองฝุ่นจัดเต็ม นี่รถเฮียเหรอล้างคู่กัน นี่ เอาเรื่อง เหนื่อยเอาเรื่อง เดี๋ยวครับไปดูไปดู นี่ <laughs> เอาทักทาย เอฟ ซี หน่อยดิ ทักทาย เอฟ ซี หน่อยวันนี้ตัดผมไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยจะหนีกล้องทำไมล่ะเฮีย ดูสิเนี่ยไอ้แดงมันเป็นนักสู้นี่ต้องเจอกับน้ำเงินนี่แดงกับน้ำเงิน นี่ครับ สาวกบางฝุ่นไปดูจานนิวไหม <laughs> นี่เอาหน่อยใจรักครับใจไม่รักทำไม่ได้นะเนี่ย วิบวับวิบวับ โดนตัวไหนไปเนี่ย ตัวปลดล็อกใช่ไหม
แหม
<laughs>
เอาเรื่องเอาเรื่อง
โอ้เอาเรื่องครับทุกคน ข้างหน้าขัดแล้วเหรอ
นะ
ข้างหน้าขัดแล้วเหรอ
หน้าขัดแล้วเนี่ย
โอ้โห ใสอยู่ พี่ไม่กล้าขัดเลย ขี้เกียจ นี่ครับวันนี้อยู่ร้านครับ ไม่มีงาน นี่สี่ร้อยสี่ นี่เจ้าของรถ กำลังเสี้ยน ฝั่งนู้นขัดหรือยังอ่ะ
ยังเลย
เอาหมดไหมเนี่ยวันนี้เอาเสร็จไหมเนี่ย
ดูเวลาแล้วน่าจะเสร็จ
เฮ้ยได้อยู่อย่าพรุ่งนี้อย่าปล่อยถึงพรุ่งนี้นะถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้การแน่ <laughs> นี่ครับอันนี้ล้อเดิมๆยังไม่ได้ขัด โอ้คนละเรื่องกันเลยเนี่ย โอ้อย่าไม่ได้เฮ้ยจอดใกล้ไม่ได้เลยจอดใกล้ไม่ได้เลยเกินไปลูกพี่ ดีดอะไรอีกแล้วนุ่น ดีดอะไรอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้วขาดอีกแล้ว ดีดจริงๆอย่าไปขาดมากเฮีย ไปกลับบ้านเถอะ
หักจอดแล้ว
โอ้ยน้อยใจอีกแล้ว เฮ้ยธรรมดาตามสเต็ป นี่ครับ สวัสดีทักทายครับอยู่ลานนี่อยู่ลานครับนี่ ลานกระทิงครับ เหลือรถอยู่ไม่กี่คัน วิ่งงานกันหมด ถ่ายทุกคนได้ดูครับทักทาย ล้างรถเสร็จพักเหนื่อย โอเคครับทุกคน ไม่มีอะไรครับตอนนี้แหละ ไว้เจอกันใหม่ เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆให้ดูครับ บาย